สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก รถก็จะมุ่งหน้าไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์ ตรงนี้ก็จะเยื้องกับตลาดครุใน คลิปนี้อยากชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูงานก่อสร้างอาคารจอดรถไฟฟ้า และศูนย์ซ่อมบำรุงเบา ที่ตั้งอยู่ตำบลครุในอำเภอพระประแดง ใกล้ด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุ 3 ล่าสุดนะครับ ก็อยู่ระหว่างติดตั้งโครงหลังคา แล้วก็ทางวิ่งรถไฟฟ้าช่วงเข้าออกอาคารจอดรถไฟฟ้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก วงเงินก่อสร้างกว่า 100,000 ล้านบาท ก็จะมีทั้งหมด 17 สถานี เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 ก็เป็นส่วนต่อขยายนะครับมาจากช่วงบางซื่อบางใหญ่ ตามแผนเดิมเส้นทางในโครงการก็จะสิ้นสุดที่สถานีราชบูรณะ แต่การมีส่วนต่อขยายเส้นทางเพิ่มเติม ก็จึงทำให้จำนวนรถไฟฟ้าต้องมีเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เกิดการเพียงพอในการเดินรถ จุดจอดรถไฟฟ้าที่ศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่ไม่เพียงพอที่จะรับปริมาณรถไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น ก็จึงจำเป็นต้องแสวงหาจุดจอดรถไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อรองรับรถไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น และจุดจอดที่เหมาะสมก็คือบริเวณครุในอำเภอพระประแดง ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีราชบูรณะถึง 4.4 กิโลเมตร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็จึงได้สร้างเพิ่มเติมอีก 2 สถานีนะครับ ก็คือสถานีพระประแดงและก็สถานีครุใน ตอนนี้ผมยืนอยู่ถนนคู่ขนานนะครับ ด่วนพิเศษกาญจนา ด้านหน้าผมนะครับ รถก็จะมุ่งหน้าไปทางถนนสุขสวัสดิ์ในส่วนของโรงจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมบำรุงย่อย ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้ ข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุ 3 ภายในก็จะเป็นโรงจอดรถไฟฟ้า ศูนย์ซ่อมย่อย ที่อยู่ด้านข้างของด่านบางครุ 3 ประกอบไปด้วยกลุ่มอาคารที่สำคัญต่างๆดังนี้ 1. อาคารที่จอดขบวนรถไฟฟ้า 2. อาคารซ่อมบำรุงเบา 3. โรงล้างขบวนรถไฟฟ้า 4. อาคารทดสอบรถไฟฟ้า และ 5. อาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการเดินรถ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ภาพรวมงานก่อสร้างณเดือนธันวาคม 2568 ความก้าวหน้างานโยธาทำได้ 67.26% มีระยะทางรวมทั้งสิ้นนะครับ 23.63 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร 10 สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 9.34 กิโลเมตร อีก 7 สถานี มีแผนกำหนดเปิดบริการนะครับ โดยล่าสุดทางรฟม.แจ้งว่ามีแผนทยอยเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการช่วงแรกก็คือเตาปูนถึงหอสมุดแห่งชาติรวม 4 สถานี ซึ่งจะเปิดในปี 2571 และจะทยอยเปิดบริการครบตลอดสายในปี 2573 สาเหตุที่ต้องมีการทยอยเปิด ก็มีสาเหตุมาจาก กรณีถนนสามเสนยุบตัว บริเวณด้านหน้าทางเข้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ใกล้จุดก่อสร้างทางขึ้นลงที่ 4 ซึ่งเป็นสถานีวชิรพยาบาลของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยาย เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ก็จึงส่งผลให้ต้องมีการเลื่อนกำหนดการเปิดให้บริการ ก็คงต้องประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเวลา เปิดที่แน่นอนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ อาคารจอดรถไฟฟ้านะครับ ก็จะอยู่ด้านข้าง บริเวณด่านบางครุ 3 เลย ตอนนี้ชิ้นส่วนโครงหลังคานะครับ ก็ติดตั้งไปได้มากแล้วนะ บริเวณนี้นะครับ ก็แบ่งพื้นที่ออกไปหลายส่วนนะ มีทั้งศูนย์ซ่อมบำรุง อาคารควบคุมรถไฟฟ้า แล้วก็ จุดล้างรถไฟฟ้า ในส่วนแรกนะครับ ก็ติดตั้งในส่วนโครงหลังคาแล้วนะ และถัดมานะครับ เป็นส่วนที่อยู่ค่อนไปทางตลาดครุในนะครับ ตรงนี้ก็มีการติดตั้ง เสานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำโครงหลังคาด้านบน ตรงนี้เป็นทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับที่มาจากบริเวณด้านหน้าตลาดครุในนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวานะไปยังศูนย์ซ่อมบำรุงเบานะครับหรือว่าอาคารจอดรถไฟฟ้า ตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับทางยกระดับนะครับก็คืบหน้าไปมาก เดี๋ยวผมพาดูนะครับ จากบริเวณแถวคู่ขนานด่วนพิเศษกาญจนานะครับ ไปถึงบริเวณแถวด้านข้างของตลาดครุในนะ ด้านบนนะครับก็เป็นทางยกระดับนะ ที่ รับรถนะครับ จากถนนสุขสวัสดิ์เลี้ยวขวานะครับ ไปอาคารจอดรถไฟฟ้าหรือว่าศูนย์ซ่อมบำรุงเบา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ เส้นทางนะครับ ที่อยู่ตรงถนนสุขสวัสดิ์นะครับเลี้ยวขวานะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นคานขนาดใหญ่นะรองรับนะครับทางวิ่งที่ จะเลี้ยวโค้งนะครับ ด้านหน้าผมนะครับซ้ายมือก็จะเป็นตลาดครุใน นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ รถไฟฟ้านะครับผ่านมาจากสถานีครุในนะแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยนะครับ คลิปนี้นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ อาคารจอดรถไฟฟ้าแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายนะครับ ช่วงเตาปูน ราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตาม และขอขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางไปทำคลิปยังที่ต่างๆนะครับด้วยการสมัครสมาชิกหรือกดปุ่มขอบคุณด้านหน้าคลิปวิดีโอ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ